ขึ้นมาถ่ายรูปกับวอสค่ะ เพราะอะไรรู้ป่ะ ตอนเนี้ย น้ำที่มาจากน้ำภูเขา น้ำแข็งละลายข้างบนนะคะ ไหลเอื่อยแล้ว เหลือน้อยแล้วนะคะ สิ่งที่เราทำคืออะไรคะ แทนค่าด้วยวอสค่ะ <laughs> น้ำภูเขาจากนอร์เวย์ ที่นี่เขาก็มีขายนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแต่ส่งออกขายประเทศไทยนะคะ ที่นอร์เวย์ก็มีขายเหมือนกัน ซึ่ง วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วแหละค่ะ ที่จะได้มาเดินเล่นอยู่ในป่าแห่งนี้ แต่ว่า ในช่วงหลาย ๆ วันที่ผ่านมาเนี่ยก็เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นในป่าหลายอย่างเหมือนกันนะคะ หนึ่งก็คือว่า ดอกไม้ชุกขึ้นนะ ดอกไม้ชุกขึ้น สองนะคะ หญ้าเยอะอะไรแน่นนะคะ เนี่ยต้นไม้ความเขียว ชุกขึ้นนะคะ แต่ว่าน้ำไหลเอื่อยมาก ทุกคนสวัสดีค่ะ แก้ว ATP นิรวิทย์ ชิวแฟม อารีนา เอ็นเคแลนด์ คนสวย อันนี้คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ ยุงค่ะ ยุงหนาแน่น แต่ว่ายุงที่นี่กัดไม่เจ็บตัวใหญ่ แต่กัดไม่เจ็บ เป็นแบบ กินแบบ เมตตา นะคะ ความเมตตาของยุงคือตัวใหญ่แหละ แต่ว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปกัดแกะต่อ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะมีความเอ็นดูยุงนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ยุงชุมมาก ทุกคน แต่ แทบไม่รู้สึกเลยว่าโดนกัด ก็เลยเอ็นดูยุงที่นี่นะคะ พามาดู ถ้าใครดูน้ำตกเมื่อ 2-3 วันก่อนจะเห็น ความ อุ๊ย ผีเสื้อ จะเห็น ความไหลเอื่อยของน้ำตกในวันนี้แบบเห็นได้ชัดมาก คือตั้งแต่แจ้มาวัน2วันแรก โห น้ำแรงมาก แล้วพอช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย 5-6 วันที่ผ่านมา ไหลเอื่อยนะคะ แปลว่าน้ำบนภูเขา เนี่ย แปลว่าน้ำบนภูเขาเนี่ย ที่ละลายมาจากหิมะเนี่ย เริ่มหมดแล้วนะคะ ก็จะเข้าฤดูกาลซัมเมอร์อย่างเต็มที่แล้วค่ะ นะคะ จะบอกว่าเมื่อวานก่อนนะคะ แจ้กลับมาที่นี่ค่ะ ออเรนจ์หวาน ฉันกลับมาที่นี่ และฉันก็ลงไปอีกรอบหนึ่ง แต่รอบวันนั้นฉันลงถึงคอ นะคะ ก็เลย นี่ค่ะ อยากลองชิม น้ำ จากนอร์เวย์ ชิมวอส ถามว่าวอสจ่ายไหม ไม่ <laughs> <chuckles> แต่ว่ามีความรู้สึกว่า มันมีความบริสุทธิ์เอยใจ แล้วก็ใครที่ลองแบบชิมวอสดูแล้วอะ ก็จะสังเกตเห็นถึงความเบานะคะ ถามว่า โอ้โห เบาเบอร์แบบ กินสดที่นี่หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ เพราะกินสดมันเย็นด้วย มันเอยใจ มันบรรยากาศมันหลายอย่างนะคะ คิวบ้านวาด เจอกวางมูสค่ะ เมื่อวานนี้ แต่ว่าไม่ได้เจอแถวนี้นะคะ เจอแถวบ้านคนอื่น กำลังกินอะไรอยู่ไม่รู้ที่ต้นไม้นะคะ แล้วก็ หมีไม่เจอนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ไม่เจอ นะคะ วอสงงจุดเนี้ย ยิงแอดให้ฟรีนะคะ น้ำพูน้ำใจ แล้วก็ เฮ้ย สวยอะ ดูดิ คือตอนนี้ดอกไม้แบบเล็กๆขึ้นเต็มเลยค่ะ ดอกไม้เล็กๆนะคะ จะให้ดู ดูไกลๆมันไม่เห็น ดู เนี่ย นางขึ้นอย่างเงี้ยเต็มเลย แล้วขึ้นมาในช่วงแบบไม่กี่วันนี้เองค่ะ เห็นไหม เนี่ย แล้วก็หญ้าเยอะตอนที่จ้ามาถึงใหม่ๆ มันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ สัญญาณป่าดีมากนะคะ โอเค เดินลงละ ขาลงละทุกคน นะคะ เจ็ดสาบวาด เสียงเหมือนเหนื่อยไม่ต้องงงค่ะ หนู จีบลูวาดค่ะ นะคะ วันนี้พาทุกคนมาชื่นชมบรรยากาศภูเขาแถวบ้านเป็นวันสุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้แจ้ขึ้นเครื่องไปออสโลแล้วนะคะ เข้าเมืองละ เข้าเมือง นะคะ ในส่วนของหมีล่ะเธอรับคนถางหญ้าไหมคะ ถางทั้งภูเขานะเจษะ ไหวไหมอะนะ พรุ่งนี้ขึ้นเครื่องไปออสโลแล้ว ไปอยู่ออสโล1คืน เพราะว่าเดี๋ยวก็จะไปมีดินเนอร์กับเพื่อนลอนนี่สักมื้อหนึ่งนะคะ พอวันรุ่งขึ้นเราก็ตื่นขึ้นมาเดินทางกลับ เมืองไทยบ้านเรานะคะ โนสิ ใครได้ดูที่อันโดเปนบ้าง อันโดเปนคือสัญญาณไม่ได้เลยนะ มันห่างไกลจริง แล้วมันก็แบบ สุดจริง อันโดเปนน่ะ ใครยังไม่ได้ดูย้อนไปดูได้นะคะ จ้าจะเขียนว่า ไลฟ์จากแอนโดเปนมี2ภาค เนื้อค่ะ คือวอสเนี่ย นานๆทีต้องบอกนะคะ ก็จะแบบว่าเห็นแจ้แบบชอบกินน้ำภูเขาเอยใจ นานๆทีนะ ส่งมาให้แจ้นะ ก็ต้องบุญบาป ก็เลยต้องแบบว่า เหมือนแบบตอบแทนน้ำใจนิดนึงอะว่า ในความที่เขารัก แล้วก็เห็นว่าเรารักน้ำภูเขา เวลาอยู่เมืองไทยเนี่ย นานๆจะได้มาเหมือนกัน ปากเขาเอยใจสิเธอ นี่เพิ่งเที่ยงนะที่เนี้ย แล้วก็ ตอนนี้พาคุณพ่อไปเอารถที่การาจแล้วก็เดี๋ยวกลับมา จะไปทานข้าวเที่ยงกัน ครั้งสุดท้ายแล้วจ้ะที่จะเห็นน้ำไหล ภาพนี้สำหรับทริปนี้นะคะ เอ้ย เจียดคนสวยเหมือนอยู่เมืองนอกเลยว่ะสั้น ลาก่อนสะพาน you know จ้าก็มา farewell ค่ะ มา farewell ยุง มา farewell ต้นไม้ มา farewell น้ำตก หิน ดิน ดินน้ำลม นะคะ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลมต่างๆ ทักทายเป็นภาษานอร์เวย์หน่อยเหรอคะ Hallo Velkommen til Lofoten แปลว่า welcome to Lofoten นะคะ Jeg er Bon Jakobsen og jeg bare går på skogen for en siste dag i dag før jeg skal reise til Thailand อู้หูแบบพยายามมากนะเนี่ย คนนอร์เวย์ฟังก็คือขำอีนี่พูดอะไรนะคะ Prince Harry มีเรื่องอะไรก่อนพูดเล่าสิ อ่ะ ครั้งสุดท้ายนะคะ ของพวกเราในทริปนี้กับ ทุ่งดอกสีเหลืองที่ไม่ใช่ทานตะวัน นะคะ ก็คล้ายทานตะวันมากบอกตรงๆ พามาอำลาค่ะ ทริปสุดท้าย เธอดูเส้นทางดิฉันคิดถึงแล้วเนี่ย ฉันคิดถึงแล้วนะเส้นทาง เสียงเจ้ยแจ้วมากนะคะ เมื่อวานนี้ไปทานอาหารเย็นกับหลาน หลานคือทำไมหลานฉันน่ารักขนาดเนี้ย เขาเรียบร้อยมากในระดับของแบบ เหมือนผู้หญิงโบราณอะ เธอฟังนกร้องเพลงไปก่อน ล่าสุดออนเลนจ้ะ นางกลับไปคลิปคุณพลอยเก่า นางกลับไปคลิปคุณพลอยเก่า แล้วก็ไปคอมเมนต์ว่าพลอยเธอรีบกลับมาเพราะปอนนางพาแต่เดินเข้าป่าเข้าพง นางไปทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ นะคะ ปรากฏว่าฉันก็ไปเห็นสิ ฉันไปเห็น ว่า นะคะ ไปเรียกร้องตามหาคุณพลอยคุณใจ นะคะ ก็เลยบอกว่าเธอไปทักทายฉันที่บ้านเก่าตอนนี้ฉันย้ายมาบ้านใหม่ นะคะ จะเรียกร้องให้กลับไปเป็นคุณพลอยเอ่ยใจไม่หยุด ออเลน เดี๋ยวนี้เนี่ย comedian เยอะแยะ คนทำคลิปแบบนั้นเยอะเลยฉันจะบอก ไม่ต้องเป็นฉันอย่า แล้วฉันถามหน่อยกี่คนพาเธอเดินป่า มันไม่มีฉันพาเธอทำอะไรที่แปลกใหม่นึกไหมออ เธอก็จะเรียกร้องแต่ของเก่าไม่หยุดออ เดี๋ยวนะ ทำสวัสดีค่ะเอาล่ะวันนี้พอหอมปากหอมเนาะจะขออนุญาตเดินเพราะว่ามันฝนมันเพิ่งตกแล้วมันค่อนข้างลื่นนะคะ ซาวแทร็กเสียงนก งงมาก meeting เดินป่าเนาะ โอเคทุกคนนะคะเจอกับแจ้อีกทีนึงก็อาจจะแบบในออสโลหรือไม่ก็ที่เมืองไทยเลย See you in my room ที่มีชาบุลลี่เอ้ยกาแฟบุลลี่ตั้งอยู่ข้างหลังมีชาเม็ดละเม็ดลิ้นนะคะแล้วก็มีชากล่องเขียวชากล่องเขียวนี่ขายดีนะบุญบาปอาจจะพูดถึงกาแฟบุลลี่เยอะกว่าแต่ว่ากาแฟกล่องเขียวเนี่ยขายดีมากนะคะดังนั้นเนี่ย สามารถยังสั่งได้นะ @prisa market ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นชาเม็ดลำเม็ดลิ้นกาแฟกล่องเขียวกล่องแดงกล่องต่างๆ นะคะยังสั่งได้อย่างต่อเนื่อง แปรงสียาสีฟันใครได้ลองยัง ยาสีฟันเนี่ยนะเขาทำมาจาก น้ำมันมะพร้าว มีการพลูกลิ่นผู้ดีมากเธอต้องได้ลอง เธอลองเลย เธอไปสั่งกับเฮียที่ @prisa market ได้ เพราะว่าอันนั้นคือตัวที่เจ้ใช้อยู่แล้วก็ใช้มานานแล้วเรารู้สึกว่า นางเอยใจกลิ่นนางดีนะคะ โอเคค่ะทุกคนอุ้ยยุงแค่เฉียดนะคะไม่กัด สั่งน้ำภูเขานอร์เวย์1ลองวอสได้นะคะ <laughs> ขายให้เขาไม่หยุดงงมากนะคะ คิดถึงแจ้สมัยอยู่คอนโดคุกเข่าทำกับข้าวสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเหล่านั้นได้นะแจ้ไม่ได้ปิดกั้นนะคะทอม นะคะ เวลาแจ้คิดถึงตัวเองยุคนั้นแจ้ก็ <laughs> กลับไปย้อนดูเหมือนกันนะคะแต่ถามว่า เป็นแบบนั้นอีกได้ไหมไม่ได้แล้ว นะคะ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่อ่ะ30กว่า ตอนนี้41แล้วค่ะ คน41จะ กลับไปเหมือนคน30กว่าไม่ได้แล้วค่ะ นะคะ Limited Edition ค่ะคชา มาแน่ตุลาคมนี้นะคะ ใช่ คิดแคทนึกปะคำว่าคิดถึงนะคะ การเรียกร้องของอเหมือนกันที่ออเรนแบบให้กลับไปเป็นพลอยเอยใจ สามารถย้อนกลับไปดูลิงก์ได้ทุกครั้งที่คิดถึง นึกมา แต่แจ้ยังคิกอะไรนะ คิกลอนนี่คิกทอมทอม นะคะ คิกตั้งแต่วันนั้นตั้งแต่30กว่าวันนี้ก็ยังคิกอยู่อะ good point ทอมทอม is making a good point นะคะ ทอมทอมยบยบ แจ้คิกลอนนี่เวลาไม่ยอมชมอาหารไหม คิกค่ะทุกคน พลอยวิภาบุหลันงง เวลาทูนิลากูก็งง เนื้อคะ โอเค มันลื่นเธอตอนนี้เห็นปะจะขึ้นมอมาหน่อย แล้วตรงนี้มันลื่นแล้วตรงนี้มันเป็นเห็นปะเนี่ย เนี่ยมันเป็น ไม้อย่างเงี้ย แล้วจะ ต้องปีนนิดนึง โอเคโอเค โอเค วิธีการนะคะเราหากิ่งไม้นะคะ ช่วยในการทรงตัวค่ะ แล้วกระโดด ขึ้นมอเท่ากับ ไม่รู้มันเป็นภาษาโคราชป่ะขึ้นมออ่ะ ขึ้นเนิน เออมอคือเนิน อมเพรน ออกมาจากป่าแล้วค่ะทุกคน โอเค เราไว้เจอกันนะ อยู่เมืองไทยจะได้แบบ นั่งสบายๆ อยู่ในบ้านนะคะคุยเรื่องต่างเอ่ยใจได้ อย่า ทุกคน ฉันลำพวกเธอมากที่จะมาแบบว่า มาพูดเอ่ยใจให้ฉันจะร้องเพลงให้ได้แต่ละคน โอ้ย เหนื่อย ถ้าเป็นเรานี่จะบอกว่าเหนื่อย แปลว่าเหนื่อยค่ะ นะคะ ทอมทอมจัด meeting ไหมเหรอ เทียนมี่ คริสเตียโนโรนัลโด เธอรู้ไหมจะอยู่ที่นี่จะไม่ใช้รองพื้นเลย จะอยู่ที่นี่นะ มันเหมือนเป็นเมืองที่แบบ ไม่ต้องแต่งหน้า ไม่รู้บอกไม่ถูก ตอนอยู่อังกฤษยังรู้สึกว่า เออ จะรองพื้นเอยใจหน่อยนะ แต่มานี่นี่คืออาจจะเป็นเพราะเราอยู่ในป่า เราอยู่ในกระท่อม เราอยู่ในป่า มาดามดาวอย่ามา ฉันจัดแฟนมีเธอก็ไม่มาหรอก ฉันรู้พวกเธอพูดไปงั้นแหละ พวกเธอพูดไปงั้น พอฉันจัดขึ้นมาจริงๆ วันแรกขายได้5ใบ วันที่2มาไลฟ์หน่อยเพิ่มเป็น10 วันที่3ได้อีก5ใบ นะ เพราะคนที่ตั้งใจจะซื้อจริงๆซื้อหมดแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอฉัน ประกาศออกไปว่าหมดแล้วนะ พอฉันจัดแค่15ที่ ปรากฏว่า โอ้เจ๊เอาเพิ่มอีกสิคะ ทำไมจะน้อยจัง อย่างนี้แหละ ชอบของที่มันไม่ได้อะ หรือมันยาก มันเอยใจ มาดาวเธออย่ามา เธอเอยใจเกิน ไม่ค่อยอยากเชื่อเท่าไหร่หรอก นะ พอฉันบอกว่า ฉันมีทั้งหมด คือจริงๆอ่ะ คนที่จะซื้อมางานฉันจริงๆ จะเชื่อว่ามีประมาณไม่เกิน20คน นะ เชื่อว่าไม่เกิน20คนที่รู้สึกว่า เออ ถ้าแจ้แบบประกาศว่ามีงานจริง 20 คนนั้นน่ะ น่าจะมา นะ หนึ่งในนั้นก็อาจจะมีแบบ คนสวยมาปะ ไม่รู้นะ เออ แต่ว่าประมาณแจ้เดาว่าตัวจริงที่แบบจะ ตำบัตรเลยเนี่ย ไม่เกิน20คน แต่พอแจ้ประกาศ ว่าแจ้มีแค่ 20 ที่นะ โอ้โห โวยวาย คนดูฉันอะ โวยวาย เจ๊ทำไมน้อยจัง เจ๊ เพิ่มรอบ อยากไปอยู่แปลว่าอะไรคะจิบู อยากไปอยู่แปลว่า นึกไหม ฉันรู้จักคนดูฉันดี แล้วนี่ที่ไม่ออกไปไหนเพราะอะไร เผื่อฟุกแจ้ร้องเพลง นึกปะ แล้วคนที่เสียงพลังเสียงระดับแจ้ แล้วผมจะจับไม่หยุดนะ เพราะว่ามันแบบ มันเพิ่งสระไง มันเอยใจอยู่ตอนเนี้ย ก็จะจับผมไปเรื่อยๆ เผื่อ เพราะว่าการที่จะฟังแจ้ร้องเพลงเนี่ย มันแรนะ มันแร มันเป็นอะไรที่แบบ นึกไม่นึก เห็นไหมแพร NR ดีจ้า แทตที่ แทตทีต้า ชื่ออะเนาะ นะคะ จีบ <laughs> จัดมาค่ะ เทพธิดาผู้เซ็กซี่และเสียงไพเราะ เออ ชากีไม่ได้ทำนานแล้วเนาะ ลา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  ลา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  สมมุติว่าร้องเพลงช้างอะ แต่เป็นชากีล่า ปิดหน้าได้ปะ อาย <coughs> วู้ เดี๋ยวนะ ปิดหน้าหันหลังนะ ช้าง ช้าง ช้างลาลา ช้างลาแลลาแลลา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  อ้าว ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ อ่ะ หยุดก็ได้ เป็นชากีก็ไม่ยอมให้เป็นชากี คือฉันน่ะมีความเซ็กซี่ที่สูสีกับชากี เสียงฉันน่ะระดับมารายแครี นึกไหม ความเซ็กซี่ชากีเสียงมารายแครี แล้วความต่างๆเอ่ยใจเนี่ย อเดล ชากีลานก นกคอรัสเห็นไหม เขาได้ยินเสียงแจ้ขึ้นมา เดี๋ยวลองอีกทีนึง ลองแบบว่า เอาเพลงอะไรดี เอาหนูมาลีมีลูกแมวเหมียว นกพร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม เธอคลอมาก่อน ลงจังหวะมากนก ลงจังหวะ นอมาแลแบลอกแมวแมว ตอนนี้ให้นกโซโล่อยู่ <laughs> โอ๊ยเนาะ แค่นี้ เห็นไหม คนสวย เห็นไหม โอ้โหเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเนี่ยมีห่างออกไปประมาณเนี่ยเดินไปประมาณ5 นาทีจะมีอีกกระท่อมหนึ่งใกล้ๆกัน นะคะ คิดแคทฉันปล่อยให้นกเขาโซโล่อยู่ตอนนี้เขากำลังแบบ <coughs> นกฟังแล้วนกไล่กลับเมืองไทยเลยเหรอ ไปไปกลับบ้านไปนกบอกอเดลเหรออุ๊ยอเดลยากอเดลยาก นู่มัน <laughs> ยาก บอฉันเห็นเธอนะตอนที่ฉันไปร่วมจัดรายการประมูลของทำบุญน่ะเธออยู่ในนั้น พอล่าพอใจ จะเข้าใจว่าการที่แจ้แบบ สามารถที่จะมีความเซ็กซี่ได้ แล้วก็ร้องเพลงเพราะได้ในระดับเนี้ยไปพร้อมๆกันในร่างเดียวกันเนี่ยมันก็อาจจะ เป็นไปได้ยากนะคะแจ้เข้าใจตรงนี้ <laughs> เทียนมีมี อัลปาก้าเหรออัลปาก้าแต่เป็นเวอร์ชั่นคนอื่นเนาะ เดี๋ยวนะ อ่ะเป็นบริตนี่ เป็นบริตนี่เป็นบริตนี่ Oops, Alpaca again. <coughs> จะทำได้ไหมเท่ากับจัดเต็มนะคะ <laughs> กลัวฉันทำไมคิวบัน เนี่ยพอทำเนี่ยพอฉันพาเดินเข้าป่าไปดูแมกไม้พันสัตว์เอ่ยใด16คน พอฉันเป็นบ้าเป็นบออ่ะไม่ปกติ นะพวกเธอไม่ส่งเสริมความปกติของฉัน นะพอฉันปกติเธอแบบ แต่พอฉันเป็นบ้าขึ้นมา นึกนะเข้าไม่หยุด งง ไปละนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย จูจูคีจูจูคีชม จูจูคีชมไม่ไหว ไปแล้วค่ะ ออเรนจ์อย่าพูดคำว่าเรานะคะ ขอปักคอมเมนต์ออเรนจ์ที่บอกว่าเราบ้าจนเป็นปกติ อย่าใช้คำว่าเรา นะคะ จะใกล้กลับไทยแล้วค่ะ ใช่ๆๆมีคนบอกว่า คิวบันบอกไหนบอกจะไปไม่ไปสักที อ่ะไปก็ได้ เดี๋ยวไปร้องชากีคนเดียวก็ได้ เพราะว่าตอนนี้อยากร้องชากีอีกสักหนึ่งเพลง อเดล หนูมาลีอีกสักหนึ่ง แต่ว่า คิวบันบอกไม่ไปอ่ะ ก็เลยต้องไป นึกไหม นี่พอคิวบันเลยนะ แจ้ทำเพื่อคิวบันเลย เดี๋ยวไปร้องต่อคนเดียวละ บ๊ายบายค่ะ